สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็พบกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่องรักคุงเด็กสกลคนภูทร วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันที่1วันนี้ก็ รับตู้ไว้นะครับ เพื่อจะไปเปิดวันจันทร์ คนละ2เที่ยวนะครับ ก็ รับตู้เสร็จแล้วก็พากัน ล้างรถสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เปื้อนฝนมาเมื่อวันศุกร์ครับ มาฝนตกครับช่วงนี้ เบอร์7ก็ได้ทำการล้างหัวเรียบร้อยนะครับ คันนี้หน้าเงา ล้างกัน3คันนะครับ ปาติกก็ ทำการล้างครับ ฉีด คัดซีนี่ฉีดเอาก่อนนะครับกลัวฝนตกเพราะว่า อากาศ มันไม่น่าไว้วางใจครับ นี่ก็ล้างหัว รอสแตนเลสนะครับ ปูพื้นใหม่ คนขับก็ ทำการล้าง ถูนะครับถูทุกซอกทุกมุม
โอ้ กินแล้วทางรั่วครับผม
<laughs> เพราะว่าพากันเลอะฝนมาเมื่อวันศุกร์นะครับ พี่เฟรม ถุงลมมันสูงเพราะว่าของตัว
ฮะ สูงบ่
มันต้องตั้งลงอีกจักหน่อยว่ะ
ตั้งได้บ่ไอ้
ตั้งเลยตั้งให้มันยุบลงนะ
ตั้งไม่เป็นบ่ ตั้งให้แน่แม่
สีตัวนี้เดี๋ยวเราจะบอก นี่คันมันจะมีตัว
ตั้งหมดไหนนี่ ภาพตรงไหนภาพนี้นะ
คันน็อตแล้วก็คันแกนกลางเข้า
แกนกลางหมดไหนวะนี่นะ
คันน็อตเบอร์10 2ตัวแล้วก็ ปรับแกนกลางเข้าให้มันลงจังน้อยนะ เพราะมันน่าจะสูงอยู่ของตัว
สูงโพดเนาะ สูงหลายมันแข็งเนาะ
แม่นแข็ง
โอ้ บ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือดอก มีแค่ลูกซื้อได้นี่ ล้างอีดี เบิดมือเลยผม
เพื่อถูคัสซีถูอย่าง
น้ำแรงก็ใส่บ่ได้
เบอร์7 นะครับ
ป๋าหลานรถจริงแล้วป๋าแสดงว่าเลี้ยวของไอ้แล้วหรอบ่
แล้วของเราถูหัวคัสซีเราสีดเอาซื้อ
แต่หัวบ่
ครับย่ามฝนตกอยู่
บ่ งานตัดผม
เบอร์7ก็ล้างแต่หัวนะครับ นี่อันนี้ก็ยกตู้ดอก ข้อดีของการมีรถท็อปก็ เนี่ยครับ เราวิ่ง2เที่ยว3เที่ยวแล้วก็ ยกดรอปไว้เราก็ไม่ต้องไปรับตู้ในท่านะครับ เราก็วิ่งมาเอาที่ลานแล้วก็ไปเปิดเลยครับ3เที่ยวยัง2เที่ยว3เที่ยวนี้ยังไงก็ทันนะครับ แต่ถ้า ไม่มีรถท็อปก็ รับงาน2เที่ยวก็ เผลอๆเอาไปเปิดไม่ทันนะครับเพราะว่าเข้าไปรับในท่าก็ไม่รู้จะได้ตู้ตอนไหนครับ ถ้ามีรถท็อปก็ข้อดีของ ลานที่ว่าใหญ่ๆมีรถท็อปก็ ปรับเหมือนที่ผมพูดไปครับ เปิด2เที่ยววันหนึ่ง20ตู้ครับวันจันทร์ รถแค่12คัน ที่เหลือก็วน2เที่ยวนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็ ประมาณนี้นะครับวันอาทิตย์ ป้าติ๊กก็ล้างหัว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วน แกก็ล้างแต่หัวนะคัสซีแกก็ฉีดเอา เพราะว่า กลัวฝนตกนะครับ ฮะ
ไปดักรถฝา
เดี๋ยวเฮ้ยผมถ่ายคลิปอยู่ ป้าติ๊กก็ล้าง เก็บรายละเอียดแต่หัวนะครับล้าง ส่วนคัสซีแกก็ฉีดน้ำแรงเอา ฉีดน้ำแรงก็ออกฉีดเศษดินออก ส่วนรถผมก็ ของผมก็ล้างแค่นิดหน่อยครับฉีดน้ำแรง ฉีดพวกช่วงล่างฉีดดินเม็ดดินเม็ดอะไรเม็ดทรายออกครับ ล้างบางฝุ่น แล้วก็ล้างหัว ล้างหัวล้างล้อ ประตูก็ไปนั่นนะครับเกาะกับต้นเสานะครับรถไหล ก็ เฮียก็ได้ไปซื้อประตูจากเชียงกงมาให้ใส่ครับดีแต่เสามันไม่เป็นไรนะครับนี่เสาตรงนี้มันซื้อมาก็ใส่ได้เลย มันก็ฉีดพอประมาณครับไม่ค่อยได้เน้นสักเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวฝนตกมาอีกก็เปื้อนอีกครับ หางก็ใช้หางธรรมดานะหางประจำก็ถอดไว้เพราะว่ามันใช้รถโรงงานดำนะครับ หางผม หางดำถอดไว้ หางผมสีเนี้ยหางสีส้มหางปาติกครับ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวหัวนี้นะครับ เฮียซื้อหัวมาใหม่นะครับนี่ หัวซีรีส์7ตัวนี้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แกจะเอามาวางคันไหน เดี๋ยวรอติดตามเลยนี่ รหัสเครื่อง E13 CUG สวยนะครับหัวนี้ มาครบเซตนะครับ เผากลาง แหนบหน้า เกียร์ถังลม แล้วก็ ล้อก็เป็นเนี่ย ล้ออลูมิเนียม เนี่ย นะคันนี้ไม่รู้แกจะใส่คันไหน นี่ชุดถังลมถาดแบต ครบเซต ตัวนี้ไม่รู้เป็นโบไฟฟ้าหรือโบน่าจะเป็นโบไฟฟ้าโบไฟฟ้านะครับ โบไฟฟ้าหรือโบลมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเห็นสายลมมาเส้นเดียว ยูโร5รถล็อก เฮ้ยตัวนี้ยูโร4ครับนี่ ยูโร4หัวนุก กระจกยัง อยู่ใน ข้างเสาอยู่ครับไม่ใช่ข้างประตู ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ ภายในวันอาทิตย์ วันที่1ก็เพื่อนๆท่านใดได้รับชมแล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ